โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะฉันอยากจะรู้จักเขาจัง เฮ้ยหวัดดีมา dance กันหน่อยไหมว้าวใครอ่ะน่ารักจังเลย <laughs> ได้เลย โอ้ใหญ่นั่นแต่งตัวเหมือนสาวชาวบ้านเลยเนอะออกไปซะไป นี่คุณออกไปไป เธอน่ะแต่งตัวแบบนี้เข้ามาในผับไม่ได้นะเข้าใจไหมนี่เอาไปเลยสิเจ้าเนี่ยจะทำให้เธอสามารถเข้าไปในนั้นได้ จริงเหรอถ้าอย่างนั้น ได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเอง สระผมกันหน่อยดีไหมจ๊ะ ใช่แล้วขอแชมพูหน่อยนะทุกคน โอ้สบายจังเลย ทีนี้ก็สระผมได้แล้ว ดีจัง ทีนี้ก็ใส่เจลเลยนะ ใช่แล้วขอใส่โฟมเยอะๆหน่อย โอเคล้างหน้าเลย เฮ้ยไปซะไป bye bye เนี่ยจ๊ะ <laughs> เอามาแล้วเหรอ โอเคถ้าอย่างงั้นจัดเลย ใช่แล้วดีจังเลย ทีนี้ก็เอาส่วนนี้ออกเลยเนี่ยจ๊ะ ใช่แล้วแปรงฟันกัน โอ้แล้วก็ทำความสะอาดหูด้วยนะ เจ๋งไปเลยอ่ะ เอาเลยจ้ามานับดูซิว่าอันไหนเยอะกว่ากัน อ๋อใช่แล้วถูกต้องเลยไมโครโฟนยังไงล่ะ ต่อไปเลยเมคอัพดีมะ ใช่แล้วเราจะต้องใส่รองพื้นกันก่อน โอ้ดีงามพระรามแปด <laughs> ใช่ เขียนคิ้วหน่อยดีมะ อุ้ยลิปสติกเหรอ งั้นอันนี้ก็แล้วกันนะ ทีนี้ก็ใส่ลิปกลอสได้เลย งั้นก็สีฟ้าหน่อยดีมะ ใช่แล้วโอเคดีเลิศมากเลย จากนั้นก็ปัดแก้มได้เลยนะจ๊ะ จัดอายไลเนอร์เลยแล้วกันนะ ใช่ใส่มาสคาร่าหน่อยนะ เจาะเลยจ้ะ เอาขออันนี้ก็แล้วกันนะ ใช่อันนี้ด้วยนะจ๊ะ ว้าวสุดยอดไปเลย เฮ้ยมาหาห้องสุดแสน perfect กันหน่อยสิ ใช่แล้วห้องนี้แหละถูกใจมากเลย ถ้าอย่างนั้นไปต่อกันที่ทรงผมเลยมา เราจะต้องเป่าก่อนนะ จากนั้นก็มาหวีกันเลย สีแดงเหรอฉันว่ามันแก่ไปหน่อย โอ้สวยจังเลยแต่ว่าไม่เอา ฉันว่าแบบนี้มันไม่โอนะ ว้าวดูสวยจริงๆเลยล่ะ เฮ้ยแบบนี้ฉันชอบนะ <laughs> สวยจัง ของขวัญซ่อนอยู่ตรงไหนกันนะ ใช่แล้วเก่งมากเลยจ้ะทุกคน ฉันว่าฉันอยากจะเปลี่ยนการแต่งหน้า ถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาล้างมือกันแล้วเลยจ้า ใช่แล้วทำเล็บให้สวยเลย โอเค โอเค งั้นใส่ครีมก่อนเลยนะ ใช้ไฟ UV ให้แห้งเลย ทีนี้ก็เหลาได้เลยนะ ใช่แล้วสีนี้แหละ โอ้ดูดีชะมัดเลย accessory หน่อยดีไหม อ๋ออันนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคน ว้าว ฉันว่าแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะ โอ้ดูดีชะมัดเลยอ่ะ งั้นเลือกกระเป๋าหน่อยดีไหม ใช่แล้วดีจังเลยนะ อะไรต่อล่ะ เอ้ามันดูน่ารักเกินไปหรือเปล่าอะ เหมียวเหมียวเหมียวกาฟิลงั้นเหรอ เอ้าไม่อะมันดูธรรมดาธรรมดา ฉันว่าแบบนี้ party girl <laughs> ดูดีจัง ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าต้องการอะไร ใช่แล้วรอยสักยังไงล่ะ ว้าวลวดลายเนี้ยดูดีมากเลยนะ แค่นี้ก็แล้วกันเนอะ โอ้โหดูดีจังเลย นี่ทุกคนยังไงก็ทำไอศครีมให้หน่อยสิ Yes ใช่แล้วชอบสุดๆ ถ้าอย่างนั้นไปต่อ เอ้าแว่นตาอย่างนั้นเหรอ โอ้โหจับคู่ได้ดีมาก ว้าวดูดีจังเลย ใช่ accessory เนี้ยดีจัง โอ้โหเลิศมาก
ว้าว สุดยอดไปเลย เชิญเข้ามาได้เลยนะ
ว้าวเธอดูสวยจังเลยนะแมรี่
เฮ้ยแมรี่ เธออยากจะไปเดทกับฉันไหมอะฮะ
ไม่ละฉันมีคู่แล้วจริงไหมแค่นัว <laughs> ขอตัวนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคนชอบสไตล์การแต่งตัวนี้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าตื่นเต้นจังเลย